สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศและก็ทั่วโลก มาพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มื้อนี้สิพามาส่อง พวงมาลัย วันวาเลนไทน์เนาะพี่น้องเนาะของซุปตาสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังมาแรงสามสาวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย โพดโพพี่น้องพวงมาลัยอีหลาอุ๋งอิ๋งนะพี่น้อง หามสามคนโลดพอหยุดกับ มอนอิงกับอีหลาเนาะโอ้พวงมาลัยใหญ่ครับพี่น้อง จักแสนบ่พวงมาลัยพวงนั้นอาจจะแสนกว่าบ่จัก แสนกว่าหรือ200,000บ่พวงนั้นพี่น้องใหญ่คักพี่น้องหมานคักมาลัยพวงมาลัยวันวาเลนไทน์ของอีหลาก็ได้พี่น้อง น้องฮักแพงกะหมานเพื่อนพี่น้องแสนแตก น้องฮักแพงกับพวงมาลัยวันวาเลนไทน์กับแสนแตกคือกันพี่น้อง สุดยอดอีหลีช่วงชั่วโมงนี้น้องฮักแพงก็ได้ ดีใจนำ น้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะถึงมาอยู่บ่ถึงเดือนพวงมาลัยก็หลาย ก็พอได้ซุมื้ออยู่พี่น้อง น้องโซเฟียก็ มื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าดาวรุ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ถือว่า ชั่วโมงนี้ก็กระแสกำลังมาแรงเนาะพี่น้องเนาะแฟนคลับ FC น้องโซเฟียก็ หลังจากที่ได้ขึ้นเวทีบ่อยๆก็เริ่มมี FC มีบ้านฮักขึ้นมาเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ดีใจนำ นี่แหละจึงอยากให้น้อง โซเฟียน้องฮักแพงเอา อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างแล้วพี่น้องเนาะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆตามมา ผมย่านอย่างเดียวเลยย่านบ่อึดคือ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งในชั่วโมงนี้บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง นี่แหละครับถึงว่า อยากว่าเป็นนักร้องของแท้และน้องอิงนี่พี่น้องผมก็ยอมใจกันเมื่อวานนี่พี่อัดเสียงอยู่ 6-7 ชั่วโมงพี่น้องไปใส่เสียงนะ กลับมา ขึ้น check sound อีก ผมก็ยอมคือกันบ่เมื่อยบ่ล้าเสียงก็ยังเต็มคือเก่าพี่น้อง ผมยอมใจอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวเลย อยากให้น้องฮักแพงน้อง โซเฟียเอาเป็นตัวอย่างเลยอ่ะนับถือเอา น้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างเลยความอึดความทนนะพี่น้องใจสู้อีหลีสมอยากมาเป็นอีหลีพี่น้อง บ่แสดงแบบน้องอิงบ่แสดงความอ่อนล้าบ่แสดงความท้อถอยให้ผู้ใดเห็นเลยพี่น้องสู้อีหลี งานก็หลายกว่าหมู่ซ้ำแล่นหน้าแล่นหลังอยู่พี่น้องโอ้ย ยอมใจอีหลี ถ้าน้องฮักแพงน้องโซเฟียเฮ็ดได้คือพี่อุ๋งอิ๋งนะ เฮ็ดได้คืออีหลาน้อยนี่ก็อนาคตก็ปังคือกันล่ะพี่น้อง อนาคตสองคนนี่ก็ ปังแน่นอนคือกัน ถ้าสู้ได้นะ ถ้ามีความพยายามสูงคืออีหลาอุ๋งอิ๋งก็บ่ท้อบ่ถอยล่ะพี่น้อง ผมย้านอย่างเดียวก็ย้าน สะดุดขาตัวเองย้านไปบ่ไหวล่ะพี่น้องสอง ถ้ามีแฮงสู้คืออุ๋งอิ๋งใจบ่ท้อใจสมอยากเป็นนักร้องอีหลีนี่สู้คืออีหลาอุ๋งอิ๋งนี่ปังคือกันแน่นอนพี่น้อง โพดโพพี่น้องพวงมาลัยเมื่อคืนนี่ก็ได้โอ้ย หลายคัก พวงมาลัยอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี่ก็ได้ พวงบักใหญ่เลย ปลื้มใจแทนอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ วันวาเลนไทน์แม่โพดโพ ดอกไม้ก็ได้หลายดอกอยู่เนาะมั้งเมื่อคืนนี้ <laughs> คนของฝากก็สิได้สำหรับวันวาเลนไทน์และวันพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนก็ต่างหมานๆกันทุกคนละมั้งมื้อ วันวาเลนไทน์พี่น้อง แต่สำหรับผู้เว้านี่บ่ได้จักดอกพี่น้อง บ่เคยได้จักเที่ยดอกกุหลาบ จักมันเป็นจั่งใดบ่ดอกกุหลาบก็ได้บ่เคยได้จักเที่ย เอาดีใจนำน้อง อุ๋งอิ๋งน้องฮักแพงน้องโซเฟียเนาะพี่น้องเนาะสู้ต่อไปมันๆเฮงๆปังๆกับสาวน้อยต่อไปเด้ออีหลาเด้อ เบิ่งแย่งอิงเป็นตัวอย่างหมานแน่นอนต่อไปอนาคตรุ่งโรจน์แน่นอนอยู่กับสาวน้อยปักหลักให้แน่นได้หม่องดีแล้วปักหลักให้แน่นคือบอสโจเพิ่นว่านั่นล่ะอีหลา สู้ต่อไปความพยายามที่ได้ความสำเร็จอยู่เท่านั้นพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมาแสดงความดีใจกับ พวงมาลัยวันวาเลนไทน์ของสามสาวดาวรุ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ